สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องส่องพระเสืออุบลเนาะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับ หลวงปู่ไข่ นะครับ วัดเชิงเลนบพิตรพิมุขนะครับ กรุงเทพมหานคร หลวงปู่ไข่อินทสโลภิกขุนะครับ วัดเชิงเลน บพิตรพิมุขกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ ช่องส่องพระเสือบนนำมาให้ชมกันนะครับ อันนี้ ให้ดูเลยนะครับ เป็น เหรียญที่ มีมูลค่าสูงมากจริง ๆ นะครับ เหรียญหนึ่ง เพราะว่าเป็นสุดยอดเบญจภาคีของเหรียญนะครับ แต่ต้องเป็นหูในตัวนะครับ ข้างเลื่อยเป็นหูในตัว ที่บรรดาเซียน ในประเทศไทยนะครับเซียนดัง ๆนะครับ ที่ต้องการนะครับ ที่เขาประกาศรับเช่านะครับ เป็นหลัก10 ล้านขึ้นไปนะครับ ถ้าสวยถ้าถูกใจนะครับ ถ้าใช่ อย่างที่เขาต้องการนะครับ เขายินดี รับเช่าเลยนะครับ10 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ถ้าสวยสภาพสวยๆแต่ อันนี้ช่องส่องพระเสือบนนำให้ดูนะครับ เป็นหูในตัวนะครับ ข้างเลื่อยนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะครับ อย่างนี้นะครับ รอยจานน่าจะเป็น ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ลักษณะของจานนะครับ เป็นยัน พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ พุทโธนโมพุทธายะนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ อันนี้หูในตัวนะครับ ผมก็เข้าไปดูหลายๆคลิปนะครับ ของเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ที่นำมาทำบางท่านก็มีหูในตัว บางท่านก็มีหูห่วงเชื่อมนะครับ หูห่วงเชื่อมของผมก็เคย ถ้าจำไม่ผิดเคยมีหูห่วงเชื่อมนะครับ ที่ทำคลิปไปแล้ว ที่เป็นกรอบโบราณนะครับ2คลิปนะครับ2เหรียญที่ผ่านมือผมนะครับ ที่เป็นลักษณะ และก็หูในตัว อันนี้เพิ่งจะทำนะครับ แล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งที่ปล่อยให้เช่าไปแล้วนะครับ เป็นหูในตัว จะเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ที่เขา มีพี่ท่านหนึ่งโทรมา ขอแบ่งไปนะครับ ขอแบ่งเช่าบูชาไปนะครับ ก็แบ่งให้ไปนะครับ เพราะว่าก็มีสะสมไว้อยู่ในมือเยอะอยู่นะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ แล้วแต่ชื่นชอบนะครับ ศรัทธาบารมีท่านไม่ว่าจะเป็นหูห่วงเชื่อมหรือหูในตัว นะครับใครชอบแบบไหนใครนิยมแบบไหนดูแล้วแท้ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบนะครับในตัวเองนะครับ คือความชอบส่วนตัวบางคนก็ สงสัยนะครับจะมีเป็นข้อสงสัยกันเยอะนะครับถกเถียงกันเยอะมากว่าแท้จริงแล้วสร้างจำนวนกี่เหรียญนะครับนี่เหมือนหลวงปู่ฟั่นเลยนะครับรุ่นแรก แต่หลวงปู่ไข่รุ่นแรกจะสร้างกี่เหรียญนะครับจำนวนการสร้างที่แท้จริงมีกี่เนื้อนะครับประมาณนี้แล้วก็ เป็นหูในตัวหรือหูห่วงเชื่อม นะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับอนุญาตขยายให้ดูนะครับอันนี้หูในตัวเนาะ นี่นะครับ พิจารณาไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับนี่เนี่ยตามผิวเดี๋ยวจะค่อยให้ดูตะแคงไปทีละส่วนนะครับ ด้านหน้าก็มีรอยจานนะครับจานตัวพินะครับด้านข้างนะครับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาของหลวงพ่อนี่ครับมีจานตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้ ด้านหลังก็จะเป็นจาน พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ อย่างที่บอกนะครับอินทสโลภิกขุนะครับ อินทสโลภิกขุนะครับนี่ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน24770ถึง73นะครับประมาณนี้จัดอยู่ในราวปี2472 2473นะครับที่สร้าง นี่เนี่ยอาสนะนะครับด้านอาสนะไม้นะครับเป็นหน้าไม้ที่เป็นแผ่นเหมือน ลายหน้าไม้นะครับที่เป็นแบบศาลาโบราณนะครับ นี่จะแกะเป็นลายไม้สวยจริงๆนะครับ อันนี้ก็ความคมนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ผิวธรรมดานะครับเป็นธรรมดาธรรมชาตินะครับ ตัวเหรียญกับตัวห่วงนะครับเป็นห่วง เนื้อเหรียญกับห่วงในตัวจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ข้างเลื่อยนะครับนี่นะครับที่เขาเลื่อยนะครับเป็นรอยบากเลื่อยนะครับอนุญาตนะครับเดี๋ยวซ่องนิดนิ้ว นี่นะครับรอยเลื่อย รอยลงเลื่อยฉลุนะครับนี่ บักเข้าไปนะครับเป็นบักเข้าไปลึกมากนะครับนี่ แล้วก็รอยเลื่อยนะครับนี่มันบักเข้าไปจะเป็นเลื่อยนะครับข้างเลื่อยนะครับ นี่นะครับรอยเลื่อยรอยฟันเลื่อยแล้วฉีกนะครับ ไม่ใช่ปั๊มนะครับ เป็นรอยเลื่อยนะครับนี่ไม่เท่ากันนะครับ เลื่อยแล้วหลุดตกลงนะครับ คือคำว่าเลื่อยฉลุนะครับลักษณะนะครับ ไม่ใช่ 2,000 ขึ้นนะครับ อย่าไปตีว่า ตัดฉีกนะเป็นรอยตัดไม่ใช่นะครับเป็นรอยเลื่อยนะครับ แป๊บหนึ่ง ตื่นเต้นนะครับสั่นนะครับได้มาเช่าบูชามานะครับกับเพื่อนนะครับ เพื่อนไม่รู้นะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรไม่ให้ดู ก็เลยขอเช่าบูชานะครับเพื่อนกันนี่แหละครับในวงเล่านะครับ เพื่อนโตมาด้วยกันนะครับมันก็มีเหรียญพระมีอะไร คุยเรื่องอะไรอื่นๆจิปาถะกันไปคุยกันไปคุยมาเลยเข้าวกเข้าเรื่องพระนะครับ ว่าห้อยพระอะไรกันอยู่นะครับเพื่อนมันก็บอกมีพระเหรียญพระอะไรพอได้ห้อยอยู่แต่มันสงสัยเหรียญนี้นะผมก็บอกเป็นหลวงปู่ไข่มันก็บอกว่า คือเป็นเพื่อนรักกันก็เลยบอกว่า ถ้ามึงชอบมึงก็เอาไปกูให้แต่ เขาก็ขอค่าครูค่าน้ำเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับ แต่ว่าถ้า ไม่ใช่คนรู้จักไม่ใช่เพื่อนเขาก็ไม่ให้นะครับเพราะว่ามันเป็นเพื่อนสนิทจริงๆนะครับเขาถึงกล้าให้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ รอยเจาะปิ้นมากเลยนะครับรอยเจาะนี่ครับรูเจาะ นี่นะครับ แบบปิ้นเป็นโพรงเลยนะครับนี่ เห็นไหม สุดยอดนะครับนี่ ถ้ายังไม่ดูแบบ ไม่ใช่อีกก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ หรือถ้าใครมีนะครับแบบนี้เอามาทำคลิปเยอะๆนะครับทำแบ่งปันให้กันดูนะครับ นี่นะครับผิวเดิมนะครับรอยเลื่อยรอย เนี่ยครับทั้งสองข้างนะครับรอยเลื่อยจะเป็นบากเริ่มต้นเลื่อยนะครับ เหมือนตั้งเลื่อย เอาเหรียญแล้วหาที่จับนะครับเหรียญเนี่ย ตั้งเลื่อยลงเลยนะครับเนี่ย เริ่มต้นเลื่อยนะครับ มุมนี้นะครับนี่ เป็นการเริ่มเลื่อย รอยบากทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับอีกด้านหนึ่ง เป็นรอยบาก เริ่มเลื่อยเห็นไหมครับ ข้างเลื่อยจริงๆนะครับ นี่มันจะเลื่อยมาเรื่อยๆนะครับเป็นข้างเลื่อยนะครับ รอยเลื่อยและหยาบนะครับเป็นการดึง ฟืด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 นะครับลักษณะการดึงเลื่อยเลื่อยเลื่อยพระเลื่อยเหรียญนะครับ ช่างก็จะดึงแล้วก็หมุนหมุนเลื่อยไปหมุนหมุนเหรียญไปเรื่อยๆหมุนจนครบนะครับ หมุนไปหมุนไปหมุนไปก็ดึงไปฟืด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 นะครับเสียงเลื่อยนะครับ เพราะว่า จะเลื่อยเลื่อยดึงนะครับดึงแล้วก็หยุดถ้าเมื่อยก็หยุดนะครับให้หมุนหมุนแล้วก็หยุดแช่ไว้แล้วก็หมุนต่อดึงชื่อชื่อชื่อแต่ถ้าช่างที่ทำชำนาญจริงๆเขาก็ดึง ฟืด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 ไหลไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มันเลยเป็นรอยเลื่อยนะครับเข้าไปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มาสุดตรงนี้ก็ถอดเลื่อยออกนะครับเริ่มจากมุมด้านหนึ่ง ไปอีกมุมหนึ่งสุดก็ถอดเลื่อยออกนะครับมันเลยออกมาอย่างนี้นะครับนี่แต่ว่าตัวเนื้อเหรียญนะครับนี่ ตัวเนื้อเหรียญ ผิวเหรียญนะครับเนี่ยจะเป็นทองแดงนะครับนี่ ลักษณะเหรียญเนี่ยนะ สีของสังเกตสีของเหรียญนะสีผิวนะครับ พระเก่านะครับ พระมีอายุนะครับ สี นะครับ นี่ก็จะมีปากตะขาบนะครับอย่างที่เขาบอก เห็นไหมครับ จีวร นี่นะครับ มีทุกตำหนิแล้วครับอย่างที่เขาบอกนะครับชายจีวรสังกตินะครับ เอามาให้ชมนะครับช่องส่องพระเสือบนนะครับ ตำแหน่งหูเหรียญข้างๆหูนะครับจะมีเนื้อเหลือนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ปีกซ้ายปีกขวานี่ครับ มุมเนี้ย นี่นะครับมุมเนี้ยจะสังเกตเขาเริ่มเลื่อยนะครับ จะเริ่มฝั่งไหนก่อนก็ตามแต่จะมาจุดแล้วก็จะดึงมันจะเป็นเหมือนหัวเขานะ มันจะเป็นบักนะครับบักซ้ายบักขวาเลย นี่นะครับ แล้วก็ดูการเจาะนะกลมเลยครับนี่ นะครับ นั่นดูเหรียญนะครับ ดูผิวเหรียญ ดูเนื้อเหรียญนะครับผิวเหรียญเนี่ยครับนี่นะครับตัวยันตัวอักขระนะครับ ใบหน้านะครับ ก็เหมือนรูปภาพท่านนะครับนั่งสมาธินะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่รอยจานนะครับชายจีวรนะครับ อาสนะ มือ หัวเข่านะครับ ตะตุ่มนิ้วเท้านี่นะครับการวางเห็นไหม ลักษณะการแกะนะครับโอ้เยอะนะครับรายละเอียดจริงๆในเหรียญนี่เยอะจริงๆนะครับ รายละเอียดเป็นพื้นแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่เหรียญนี้นะครับ แต่เสือบนมีทั้งหูเชื่อมนะครับมีทั้ง หูในตัวนะครับในมือนะครับแต่ว่ามันจะไปตรงกับ บรรดาเซียนเขาไหมนะครับจะไปตรงกับที่เขาเช่าหาเล่นหากันไหม นะครับ ก็อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆได้รู้กันนะครับเพราะว่าเขาเล่นแต่หูในตัวนะครับ หูห่วงเชื่อมเขาจะไม่นิยมแต่ก็จะมีหลายกลุ่มนะครับกลุ่มที่ชอบ หูห่วงเชื่อมนะครับก็มี กลุ่มที่ชอบ ห่วงเชื่อมก็มีนะครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นข้อถกเถียงนะครับเป็นข้อครหาถกเถียงกันเยอะมากเลยนะครับสำหรับ หลวงปู่ไข่นะครับ บางกลุ่มก็เล่นหูในตัวนะครับบางกลุ่มก็เล่นหูเชื่อม ตามบันทึกวัดนะครับ นะครับ ก็สุดแท้แต่นะใครชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่า ช่องส่องพระมีทั้งหูในตัวทั้งหูเชื่อมนะครับ ผมเก็บหมดนะครับ เพราะว่า ผมดูที่เนื้อพระนะครับเป็นหลัก แต่ก็ถ้าเขาเช่าเขาสนใจนะครับ ถ้าเขาชอบนะครับ สมมติว่าบรรดาเซียนชอบเหรียญนี้เนาะถ้าเขาเช่าจริง ผมก็ จะยอมปล่อยนะครับ ปล่อยให้เขาเช่านะครับ ถ้ามีคนเช่าจริงนะครับ แต่ ยังไม่ให้เขาไปดูว่าจะไปให้เซียนใหญ่เขาดูอยู่นะครับ เขาจะชอบไหมอันนี้ค่อยว่ากันนะครับ ถ้ามีโอกาสถ้าเขาชอบ หรือเขามาเช่าไปแล้ว จะทำคลิปวิดีโอให้ดูว่าปล่อยเช่าไปแล้วนะครับ แล้วอีกคลิปหน้านะครับ จะนำเสนอ นะครับ หูห่วงเชื่อมนะครับ คลิปหน้าจะนำเสนอหูห่วงเชื่อม นะครับ นี่นะครับ หูห่วงเชื่อม คลิปหน้านะครับ จะให้ดูรายละเอียดนะครับ อันนี้ ดูความเป็นธรรมชาติของ ทองแดงในยุคนั้นสมัยนั้นว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ กับขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ มารับชมรับฟัง ก็ท่านที่มาชมใหม่แล้วกันก็กดไลค์กดแชร์นะครับไม่ต้องแชร์ก็ได้ก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาได้ยินดี น้อมรับนะครับ รับฟังทุกความคิดเห็นทุกคอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกัน นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วใครที่มีก็ทำเยอะๆนะครับทำคลิปมาแบ่งปันเยอะๆว่าใครมีแบบไหนแบบห่วงเชื่อมหัวในตัวหรืออะไรนะครับ รุ่นแรกของหลวงปู่ไข่นะครับ สุดยอดพุทธคุณจริงๆนะครับใครมีแขวนคอนะครับ ตามประวัตินะครับ ท่านนี้สุดยอดจริง ๆ นะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเหรียญแล้วพุทธคุณท่านนะครับ เมตตาจิตพลังจิตท่านที่เข้มขลังจริง ๆ นะครับ หลวงปู่นะครับ ศึกษาประวัติดีๆนะประวัติของหลวงปู่ไข่เรานะครับ ด้วยความเคารพนับถือจริง ๆ นะครับศรัทธาในตัวท่านนะครับ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ สุดท้ายนี้ช่องส่องพระเสือบนขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ